ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ
ชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีค่ะมินประธานชมรมค่ะ
ชมรม TO BE NUMBER ONE สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรสวัสดีครับ และเลขานุการชมรมครับ
กับการฝ่ายกิจกรรมครับ
พลสมาชิกครับ
พวกเราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
พวกเราจะร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติด และจะรวมพลังกันเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
และจะรวมพลังกันเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ชมรมของเราก่อตั้งเมื่อปี 2560 โดยการน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด TO BE NUMBER ONE ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาดำเนินงานเพื่อแก้ไขและฟื้นฟูผู้กระทำผิด เพื่อคืนคนดีสู่สังคมตามองค์ประกอบ3กและ3ยอย่างต่อเนื่องเข้าสู่ปีที่8แล้วค่ะ
เราดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการจำนวน 15 แผนงานที่สอดคล้องกับ 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการที่ระบุรายละเอียดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลาเป้าหมายงบประมาณและผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน แบ่งแผนระยะสั้น 1 ปีเพื่อปรับปรุงให้เข้าสถานการณ์ปัจจุบันและตรงความต้องการของสมาชิกและยาว 3 ปีเพื่อสนับสนุนและบูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายและมีแผน roadmap เพื่อขึ้นทะเบียนภายในปี 2584 ทำอย่างไรเดี๋ยววันนี้พวกผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
กองที่ 1 กรรมการมาจากการสมัครและการสรรหา มีการยกมือเสนอชื่อเพื่อคัดเลือก มีผังโครงสร้างประกอบด้วยประธาน รองประธาน เลขา เหรัญญิก และกรรมการ แบ่งฝ่ายการทำงานออกเป็น4ฝ่าย กำหนดบทบาทหน้าที่ผู้รับผิดชอบอย่างชัดเจน คณะกรรมการเป็นตัวแทนของสมาชิกที่อยู่ระหว่างคุมความประพฤติ และพ้นคุมความประพฤติแล้ว มีระเบียบปฏิบัติเช่น ประชุมสม่ำเสมออย่างน้อย 6 ครั้งต่อปี กรรมการต้องเข้าร่วมประชุมไม่น้อยกว่า2ใน3มีวาระคนละ1ปี
กอที่ 2 กองทุนเรามีบัญชีชมรมเปิดไว้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขากำแพงเพชรมีระเบียบการเบิกจ่าย2ใน3ตามมติในที่ประชุมและมีระเบียบหลักเกณฑ์ตามที่กำหนดระบุไว้อย่างชัดเจนมีการบริหารจัดการกองทุนที่ดีโดยการจดบันทึกรายการต่างๆลงในสมุดบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นปัจจุบันเพื่อความโปร่งใสไร้คอร์รัปชันแหล่งที่มาของกองทุนประกอบด้วย 1. การรับบริจาค 2. การสนับสนุนจากส่วนราชการ 3. การระดมทุนจากเงินรางวัลการประกวดและการขายสินค้าของชมรมคิดเป็น70%ของรายได้ทั้งหมดครับปัจจุบันมีเงินหมุนเวียนมากกว่า 40,000 บาทเลยครับ
สุดยอด
สุดยอดที่ 3 กิจกรรมเรามีกิจกรรมที่หลากหลายภายใต้สโลแกนกล้วยไข่พันธุ์ดี TO BE คุมประพฤติคืนคนดีสู่สังคมจำนวน 50 กิจกรรมที่มีความหลากหลายเกิดประโยชน์และเพียงพอต่อความต้องการของสมาชิกโดยในปี 2566 มีสมาชิกจำนวน 1,645 คนที่ร่วมทำกิจกรรมกับพวกเราคิดเป็น 100% ทุกกิจกรรมมีความเหมาะสมและสอดคล้องกับ 3 ยุทธศาสตร์ของโครงการ
ยุทธศาสตร์ที่ 1 การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจำนวน 3 แผนงาน 21 กิจกรรม ด้วยกิจกรรมเด่นเช่นเปิดรับสมัครสมาชิกอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมรวมพลคน TO BE สร้างกระแสให้เป็นที่รู้จัก กิจกรรม TO BE ทำดีเพื่อชุมชน เช่น สร้างฝายชะลอน้ำพัฒนาคูเมืองโบราณทำความสะอาดโรงเรียน
เยี่ยมไปเลย
รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดรณรงค์ TO BE ขับขี่ปลอดภัยไม่ดื่มสุราไม่เสพยาเสพติดรณรงค์สร้างกระแสผ่านสื่อสังคมออนไลน์เช่นเพจ Facebook ของชมรม LINE Official เปิดหาสารเสพติดในกลุ่มสมาชิกร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรเป็นต้น มีสมาชิกกล้วยไข่พันธุ์ดีสะสมรวม 1,391 คน ซึ่งเป็นสมาชิกที่อยู่ระหว่างคุมความประพฤติ 1,475 คนค่ะ
ผลของการจัดกิจกรรมล้วนเป็นกิจกรรมที่สมาชิกเกิดความต้องการสนใจเกิดประโยชน์ต่อสมาชิกและหน่วยงานสมาชิกมีความพึงพอใจต่อกิจกรรม90%กิจกรรมช่วยปรับเปลี่ยนค่านิยมไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและปรับพฤติกรรมให้คนเก่งคนดีมีงานทำไม่กระทำผิดซ้ำสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนอีกด้วยนะครับ
เยี่ยมไปเลย
เยี่ยมไปเลยยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนจำนวน 9 แผนงานที่เกิดจากความสนใจและความต้องการของสมาชิก มีกิจกรรมเด่นดังนี้ 1. กิจกรรมที่เกิดจากความสนใจและความต้องการของสมาชิก เช่น เปิดร้านค้าขาย D2B Shop จัดตลาดนัดคนดี To Be One ให้เพื่อนสมาชิกนำสินค้ามาขายสร้างรายได้ จัดกิจกรรมดีๆ To Be เพื่อสังคม เช่นสอนน้องจัดสวนแคคตัสโดยพี่เบนซ์กรรมการชมรม
2เสริมสร้างพัฒนาคุณภาพสมาชิกให้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ เช่นอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติดและทักษะการใช้ชีวิต โดยร่วมกับสำนักงานจัดกิจกรรม TO BE พี่เตือนน้องก่อนทำผิดให้กับสมาชิกชมรม TO BE วิทยาลัยอาชีวภักดีและเพื่อนสมาชิกภายในค่ายคำปรึกษาเชิงจิตวิทยาค่ายสัมพันธ์น้องพี่และกิจกรรมบริจาคโลหิตเป็นต้น
3เรามีแผนงานโครงการใครติดยายกมือขึ้นเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ยังมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ใครติดยายกมือขึ้น
โดยการสอดส่องดูแลคัดกรองสมาชิกด้วยการตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดอย่างต่อเนื่องทั้งเจ้าหน้าที่และสมาชิก ร่วมกับโรงพยาบาลและสาธารณสุขพบผู้เสพประสานส่งต่อเข้ารับการบำบัดรักษาในระบบสมัครใจ ตามความต้องการของสมาชิกและครอบครัว และในปีที่ผ่านมาส่งผู้เสพและผู้เสี่ยงเข้ารับการบำบัดรักษาในระบบเข้าบำบัดก็ ค่ายสารสัมพันธ์น้องพี่จำนวน 201 ราย บำบัดครบตามโปรแกรม 201 ราย หยุดพ้นการคุมประพฤติ 156 ราย อยู่ระหว่างการคุมประพฤติ 37 ราย ผิดเงื่อนไขเพียง 8 รายครับ
4มีมุมให้คำปรึกษา มีปัญหาปรึกษาฟรี TO BE ช่วยได้ตามแนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ หากเพื่อนสมาชิกต้องการคำปรึกษาก็ประสานส่งต่อพี่ๆเจ้าหน้าที่หรืออสคต่อไป โดยมีเพื่อนใช้บริการปรับทุกข์จำนวน 75 คน ส่วนใหญ่มักเป็นเรื่องประกอบอาชีพ และมุมสร้างสุขสนุกกับเกมต่างๆจำนวน 35 คนครับ ผลการจัดกิจกรรมสมาชิกมีความพึงพอใจ 192 มีกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เสริมสร้างพัฒนาเพื่อนสมาชิกให้เปรียบเสมือนกล้วยไข่พันธุ์ดีที่ช่วยเหลือเพื่อนให้เข้าร่วมกิจกรรมใครติดยายกมือขึ้นมีภูมิคุ้มกันที่ดี มีจิตใจที่ช่วยเหลือสังคมด้วยครับ
เอาไปเลย 2 นิ้วโป้งยุทธศาสตร์ที่
ไปเลย 2 นิ้ว
3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
ดาวกระจายเครือข่าย TO BE
ดาวกระจายข่ายทูบี
จำนวน 3 แผนงาน 9 กิจกรรม โดยกิจกรรมเด่นดังนี้ 1. จัดกิจกรรมร่วมกับชมรมเครือข่าย 26 ครั้ง เช่นจัดบูธผลงานของชมรมกับเรือนจำกลางกำแพงเพชร บริษัทบิ๊กซี และชุมชนบ้านทุ่งมหาชัย ตามโครงการ To Be Number One กำแพงเพชร
2จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพโดยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์ให้กับชมรมเครือข่ายต่างๆที่มาศึกษาดูงานภายในจังหวัดดาวกระจายข่าย TO BE กำแพงเพชรเช่นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับนักศึกษาดูงานจังหวัดหนองบัวลำภูและอำเภอประมูลนาถจังหวัดพิจิตรและชมรมเครือข่ายภายในสำนักงานคุมประพฤติทั่วประเทศเพื่อสร้างและพัฒนาและ เครือข่ายดาวกระจายเครือข่าย TO BE คุมประพฤติเพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
3เสนอโครงข่ายใหม่ และส่งเข้าประกวดผลงานจำนวน 5 แห่ง เช่น วิทยาลัยการอาชีพขาณุโรงเรียนบ้านบึงหมากเป็นต้นค่ะ 4 ส่งตัวแทนเข้าร่วมสัมมนาเครือข่ายระดับจังหวัดและระดับประเทศเป็นประจำทุกปีค่ะ
ผลการจัดกิจกรรมสมาชิกมีความพึงพอใจ90%ชมรมของเราจัดกิจกรรมและเข้าร่วมสนับสนุนเสริมสร้างพัฒนาเพื่อนสมาชิกชมรมเครือข่ายเดิมและถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์ทำให้เกิดเป็นชมรมเครือข่ายใหม่ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเกิดความรู้รักสามัคคีของกลุ่มของ TO BE ด้วยกันอย่างยั่งยืนครับ
ติดดาวเลยค่ะการบูรณาการเราจัดทำ
ติดดาวให้เลยครับ
MOU กับจังหวัดและหน่วยงานในจังหวัดกำแพงเพชร มีทั้งภาครัฐและเอกชน เช่นจังหวัดกำแพงเพชรสาธารณสุข ศูนย์ยาเสพติด บริษัทเฉาก๊วยชากังลาวและอาสาสมัครคุมประพฤติให้การสนับสนุนงบประมาณต่อยอดกิจกรรมและร่วมเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นำทีมโดยนายชาธิป รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานพร้อมด้วยท่านสสจท่านประธานอสคนอกจากนี้ผอ.ปริญญาปั้นงามและเจ้าหน้าที่ทุกท่านเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษาของชมรมค่ะ ซึ่งทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมกับเราทุกกิจกรรมเลยค่ะ
ผลการดำเนินงาน 1 เราปฏิบัติงานตามแผนประจำปีครบทั้งหมด 15 แผนงาน 50 กิจกรรมคิดเป็น 100% 2 มีการติดตามผลโดยใช้แบบสำรวจความพึงพอใจในทุกกิจกรรมมีค่าระดับมาก90% 3 นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาชมรมเพื่อให้การจัดกิจกรรมครอบคลุมสอดคล้องต่อความต้องการและความสนใจของสมาชิก 4 มีการเก็บข้อมูลบันทึกรายงานผลจัดทำเป็นรูปเล่มสรุปผลการดำเนินงานไว้ที่ชมรมสมาชิกเครือข่ายเข้าถึงได้และรายงานผลให้กรมคุมประพฤติทราบทุกปี
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรม 1 สมาชิกแกนนำเหล่าผู้คุมกลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพียงละ 0.9 เองค่ะ 2 สมาชิกแกนนำเช่นน้องอาร์มพี่แป๊ะและพี่พลได้เข้าทำงานที่สำนักงานคุมประพฤติในโครงการคือคนดี พี่เทนได้เข้าทำงานเป็นพนักงานขับรถยนต์ให้กับสำนักงานด้วยค่ะ
3แกนนำอย่างพวกผมร่วมเป็นวิทยากรพี่เตือนน้องก่อนทำผิดเพื่อถ่ายทอดประสบการณ์การก้าวพลาดและโทษภัยจากยาเสพติดให้น้องๆชมรม TO BE โรงเรียนทุ่งโพทะเลวิทยาชมรม TO BE วิทยาลัยอาชีวะภักดีและเพื่อนๆสมาชิกในค่ายคำปรึกษาเชิงจิตวิทยาและค่ายสานสัมพันธ์ท้องที่ที่ทางสำนักงานจัดขึ้นด้วยครับสร้างคุณค่าสร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมากเลยครับ
4ชมรมได้รับมอบประกาศเกียรติคุณเข้าร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์จิตอาสาร่วมใจป้องกันภัยโควิดและจิตอาสาร่วมใจ TO BE ทำดีเพื่อชุมชนจากโรงเรียนบ้านโนนม่วง 5 สมาชิกและชมรมได้รับมอบประกาศเกียรติบัตรเข้าร่วมการนำเสนอผลการดำเนินงาน TO BE ระดับภาคและระดับประเทศจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัด 6 สมาชิกต้นแบบที่เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและมีอาชีพที่มั่นคงเช่นพี่เบนซ์เจ้าของสวนแคคตัสทรงเอพี่โซเฟียาไปทำงานร้านเสริมสวยที่ประเทศบาห์เรนพี่แซมเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์บริษัท CP และพี่เดฟเริ่มทำธุรกิจปลากระป๋องลิซ่าอย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะครับไม่ทราบกรรมการรับกี่กระป๋องดีครับ
ขายเก่
ขายเก่ง
ง
ชมรมมีกิจกรรมดีๆให้ทำมากมาย จนผมไม่ต้องสนใจยาเสพติดอีกเลย ทุกครั้งที่ทำกิจกรรมสร้างความภูมิใจให้กับผมและครอบครัวด้วยครับ คุณแม่เข้ามากดไลค์กดแชร์เพจชมรมตลอดเลยครับ
ปรบมือสิคะรออะไร
ปรบมือสิครับรออะไร ชมรมหนึ่งเราได้พัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่ายอื่นทั้งในและนอกจังหวัดด้วยกิจกรรมดาวกระจายข่าย TO BE กำแพงเพชรจำนวน2ครั้งและกิจกรรมดาวกระจายข่าย TO BE คุมพื้นจำนวน6ครั้ง2ชมรม TO BE คุมพื้นเขต6จำนวน8จังหวัด10สำนักงานเข้ามาศึกษาดูงานที่ชมรมของเราด้วยนะครับ
ปังใหญ่แล้วความต่อเนื่อง
ใหญ่แล้ว
1 ชมรมเข้าร่วมการประกวดอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันปีที่ 6 แล้วครับ 2 มีการรณรงค์ใช้สื่อและจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ และในปี 2566 มากกว่า 50 ครั้ง เช่น ป้ายโลโก้ เสียงตามสาย บูธนิทรรศการ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ เพจชมรมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 700 คนเพิ่มขึ้นทุกปี 3 มีการปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของสมาชิก เช่น การฝึกอาชีพตามความสนใจและตลาดนัดคนดี TO BE NUMBER ONE เป็นต้น
สี่มีแผนและเดินการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง เพื่อสร้างและพัฒนาคนรุ่นใหม่เป็นความทุกเดือนในการปฐมนิเทศผู้ถูกคุมความประพฤติและคณะกรรมการรุ่นน้องค่ะ 5 จัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพแกนนำสมาชิกอย่างต่อเนื่องโดยการพาไปศึกษาดูงานทั้งในและนอกจังหวัด และร่วมจัดกิจกรรมนำเสนอผลการดำเนินงาน ในมหกรรมรวมพลคน TO BE NUMBER ONE ที่เป็นโครงการระดับประเทศค่ะ
6 ชมรมของเราใช้โปรแกรม Excel ควบคู่กับระบบสารสนเทศกรมคุมประพฤติและฐานข้อมูลกล้วยไข่พันธุ์ดี TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดกำแพงเพชรเพื่อจัดเก็บตรวจสอบและพัฒนาระบบข้อมูลสมาชิกให้เป็นปัจจุบันทุกปีและเป็นการเตรียมความพร้อมในการลงข้อมูลในระบบฐานข้อมูลโครงการ TO BE NUMBER ONE อีกด้วย 7 กรรมการชมรมมีการปรับเปลี่ยนตามความเหมาะสมเพราะบางคนอาจจะมีภาระในด้านการประกอบอาชีพและเป็นการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาพัฒนาชมรมอีกด้วยนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 8 แล้วครับ
การพัฒนาด้านเครือข่ายหนึ่งเราเดินดำเนินการถ่ายทอด การพัฒนาด้านเครือข่าย เรามีการดำเนินงานพัฒนาเครือข่ายร่วมกับ TO BE คุมประพฤติในเขต 6 อีก 11 ชมรม โดยการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งออนไลน์และที่ชมรมค่ะ
2 สนับสนุนชมรม TO BE ครูพืชสวรรคโลกชมรม TO BE สถานพินิจกำแพงเพชรด้วยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคประสบการณ์ให้กับสมาชิกทำให้ชมรม TO BE ครูพืชสวรรคโลกเข้าสู่การประกวดผลการดำเนินงานปีนี้เป็นปีแรกด้วยครับ
ชมรม TO BE ได้จัดทำคู่มือ I am DOP I am To be number one สำหรับเพื่อนสมาชิก และส่งข้อมูลให้ศึกษาข้อมูล เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการดำเนินงานของชมรม คู่มือนี้เป็นหนึ่งในนวัตกรรมของจังหวัดกำแพงเพชร สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ To be Number One กำแพงเพชร To be Number One กำแพงเพชร To be KPP Innovation Hub ได้ครับ
สามารถได้พัฒนาสมาชิกแกนนำร่วมกับชมรมเครือข่ายอย่างต่อเนื่องโดยการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งไปศึกษาดูงานภายในจังหวัดและต่างจังหวัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงาน TO BE NUMBER ONE การทำงานครูพืชทั่วประเทศและการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ออนไลน์กับเครือข่ายรุ่นพี่อย่างครูพืชสวงดีศรีสะเกษสมุทรปราการเป็นต้นเพื่อหาประสบการณ์เปิดโลกกว้างและนำสิ่งใหม่ที่ได้เรียนรู้มาปรับใช้เพื่อพัฒนาชมรมให้เติบโตต่อไปครับ
สี่ชมรมของเราได้ช่วยสนับสนุนชมรม To Be เรือนจำกลางกำแพงเพชรและชมรม To Be ในสำนักงานครูพืชด้วยการถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์จัดส่งคู่มือตัวอย่างเอกสารเล่มผลงาน fact sheet สไลด์บทนำเสนอให้กับชมรม To Be ครูพืชทั่วทุกภาคและอีกหลายๆชมรม เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเตรียมความพร้อมเข้าร่วมประกวดผลงานในระดับภาคและประเทศ ในปีที่ผ่านมาชมรม To Be ครูพืชประกวดครั้งแรกก็ผ่านเข้าสู่รอบประเทศเลยครับพิจิตรสุโขทัยประกวดระดับประเทศปีแรกก็ผ่านเข้าระดับดีเด่นเลยครับนอกจากนี้เพชรบูรณ์ลาดหลุมแก้วก็ผ่านระดับดีเด่นแล้วนะครับ
ว้าวว้าวว้า
และนี่คือผลการดำเนินงานของพวกเราชมรม
ว
TO BE NUMBER ONE สำนักงานครูพืชจังหวัดกำแพงเพชรกล้วยไข่พันธุ์ดีพร้อมที่แตกหน่อต่อยอดสู่ต้นแบบหลับเงินแล้วครับ I am EOP I am To be number one ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
I am EOP I am to be number one ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดกำแพงเพชรนะครับรบกวนคืนไมค์ด้านนี้ได้เลยนะครับพร้อมป้ายติดอกนะครับ ต่อไปนะครับ ขอเชิญสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปางนะครับ รับไมค์ทางด้านนี้ได้เลย